สวัสดีครับ ผม NATTAWUT WILAI รหัสนักศึกษา 6701011610534 ไปประเทศฐาน2เอา7บิตสุดท้ายได้ 0100110 ไปประเทศฐาน16ได้ 26 นะครับ ซึ่งผมจะมาวาด State Diagram นะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะอธิบาย Input ก่อนนะครับ Input เราจะมี CS SCK แล้วก็ MOSI ซึ่ง CS เนี่ยจะเป็น Chip Selector ซึ่ง CS เนี่ยจะเป็น ตัวกำหนดว่าเราจะ รับข้อมูล ตอนไหนนะครับ ส่วน SCK เป็น ตัวที่เราเอาไว้รับข้อมูลนะครับ ในตอนที่ CS นั้นSCK นั้นเป็น ขอบขาขึ้นนะครับ ส่วน MOSI เนี่ยจะเป็นID ของเรานะครับ ที่ จะถูกส่งมาจาก Master นะครับ ซึ่ง MOSI เนี่ยจะมีตัวที่รับข้อมูลจาก MOSI เนี่ยเป็น SCK เพื่อที่เราจะเอาไว้เช็ค ID นะครับ โอเค ผมจะมาวาดState Diagram เลยนะครับ เราจะเริ่มที่ State 0นะครับ Output เป็น 0 ใน State นี้เราจะ เอาเช็ค CS ว่าเป็น 0 หรือไม่ เพราะว่า ถ้า CS เป็น 1 เนี่ย เราไม่รู้ว่า มันมีข้อมูลอะไรที่ส่งมาบ้างนะครับ และ มีไว้ในกรณีที่ว่า ตัว ID ที่SCK รับเข้ามาเนี่ย เกิดผิดพลาด ก็จะถูกส่งมาที่ state 0นะครับ ที่ state 0ถ้า CS ยังเป็น 1ที่เราจะไม่สน SCK แล้วก็ MOSI นะครับ ถ้า CS เป็น 1 เราจะให้อยู่ที่ state CS เป็น 0 เป็น 0ปุ๊บ เราก็จะให้มันไปที่ state 1นะครับ เพื่อที่เช็ค ว่า CS เนี่ย เป็น 1แล้วยัง และถ้า CS ยังเป็น 0เนี่ย เราจะให้วนอยู่ที่ state 1เหมือนเดิมนะครับ ที่ต้องเช็คเนี่ยเพราะว่าเพื่อที่ให้ มันพร้อมสำหรับการรับข้อมูลนะครับ เมื่อ CS เป็น 1เขาจะส่งไปที่ state 2นะครับ ใน state 2เนี่ยเราจะเริ่มเช็ค SCK นะครับว่าเป็นศูนย์หรือไม่ เนื่องจากที่ว่า SCK เนี่ยจะทำงานที่ขอบขาขึ้นนะครับ เพราะที่ถ้ามันเป็น1เนี่ย มันจะไม่นับว่าเป็นขอบขาขึ้นนะครับ แล้วถ้าพอเราเช็คเนี่ยเราต้องการให้ CS เป็นศูนย์นะครับ เพื่อที่ว่า ในตอนที่รับค่าเนี่ย เราจะให้เป็นขอบขาขึ้น ซึ่งถ้า CS ยังเป็น1เนี่ย เราจะให้วนที่ state 2นะครับ แล้วถ้า CS เป็น0ปุ๊บเขาจะให้ไปที่ state 3นะครับ ซึ่ง state 3เนี่ย จะเป็น state ที่เราเริ่มเช็คข้อมูลนะครับ ในตอนที่ input ยังเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะวนอยู่ที่ state 3เหมือนเดิม ซึ่ง state 3เนี่ย เราจะเริ่มเช็คว่า ID ที่เราส่งมาเนี่ยมันถูกหรือไม่ ซึ่ง ID ผมคือ 0100110 ถ้า state 3จะเริ่มเช็ค ID ตัวแรกนะครับไว้ที่ SK เนี่ยเป็น1เนื่องจากที่ว่าจากกรณี SK เป็น0นะครับ พอมาที่ state 3 SK เป็น1ก็จะเริ่มรับข้อมูลนะครับ ซึ่ง ID แรกคือ0นะครับ ถ้ารหัสถูกแล้วก็จะมีรหัสผิดนะครับ ถ้ารหัสผิดเนี่ย ก็คือ110ในกรณีขอโทษนะครับ กรณีนี้เนี่ย ถ้ารหัสผิด จะส่งไปที่ state 0นะครับ โอเค แล้วเมื่อรหัสถูกแล้ว เราจะไปต่อที่ state 4นะครับ ซึ่ง output จะเป็น0เหมือนเดิม ตอนนี้ state 4แล้วก็จะเป็นการเช็คให้ SK เนี่ยเป็น0นะครับ โดยที่ถ้า input ยังเหมือนเดิมเนี่ย โดยที่เราไม่สน MOSI นะครับ เขาจะให้วนที่ state 4เหมือนเดิม ถ้า state 4เราต้องทำการเช็คว่า SK เนี่ยเป็น0หรือเปล่า เพื่อที่ให้พร้อมสำหรับการรับค่าต่อไปนะครับ โดยมาที่ state 5 state 5ก็จะเป็น state ที่เริ่มเช็คID ตัวที่2นะครับ ที่ถ้า output ยังเหมือนเดิมถ้า input ยังเหมือนเดิม เราก็จะให้วนอยู่ที่ state 5นะครับ state 5เราจะเริ่มเช็ค ID ตัวที่2ก่อนหน้านี้ SK เป็น0นะครับ พอมาที่ state 5 SK เป็น1ก็คือขอบขาขึ้นนะครับเราก็จะเช็ค ID ตัวที่2ซึ่ง ID ตัวที่2ของผมเนี่ยคือ1พอรหัสถูกแล้วก็จะมีรหัสผิดนะครับ ก็คือMOSI เนี่ยเราเป็น0 1 1 0นะครับ ต่อไปที่ state 6ตัวที่ state 6เนี่ย เราก็ทำการเช็คว่า SK เนี่ยเป็น0หรือไม่เพื่อที่จะให้พร้อมรับค่า รับรหัสตัวต่อไปนะครับ1 0 1ในตอนที่ state 6ถ้า input ยังเหมือนเดิมเราก็จะให้มันวนที่ state 6เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ state 7ที่ state 7เนี่ย เราก็เช็ครหัสตัวที่3นะครับ ซึ่ง รหัสตัวที่3ผมเนี่ยคือ0ไว้ที่ SK เนี่ยก่อนหน้านี้ เป็น0อยู่พอมาที่ state 7 SK เปลี่ยนเป็น1ก็คือขอบขาขึ้นก็จะรับ ก็จะ อ่าน ID ตัวที่3นะครับ 1 0ขอโทษนะครับ ดูที่ state ถ้า input เหมือนเดิมก็จะวนอยู่ที่ state 7นะครับ ที่ state 7ถ้า input ของเราเนี่ย ผิดก็คือ 1 1 1ก็จะกลับไปที่ state 0นะครับเพื่อที่จะ reset และรอรับค่าใหม่นะครับ ต่อมาที่ state 8นะครับ state 8ก็จะเป็นตัวเช็คที่ว่า SK เนี่ย เป็น0หรือไม่นะครับ และในตอนที่ state 8ถ้า input ยังเหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะให้วนอยู่ที่ state 8เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เมื่อ CS เป็น0เนี่ย ขอโทษนะครับถ้า SCK เป็น0เนี่ย เราจะให้ไปที่ state 9นะครับ 10 x โอเค state 9 state 9จะเป็น state ที่เช็ครหัสตัวที่4นะครับ เมื่อถ้า input ยังเหมือนเดิมเราก็จะวนอยู่ที่ state 9ที่ state 9เราจะเช็ครหัสตัวที่4รหัสตัวที่4ก็คือ0เหมือนเดิมนะครับ ถ้ารหัสถูกก็คือจะไป state 10นะครับ1 0และในกรณีที่รหัสผิดนะครับ นี่ก็คือ1 1 1 1 1ตอนที่รหัสผิดเนี่ยมันก็จะกลับไปที่ state 0นะครับ State 10เนี่ยก็จะเป็นตัวเช็คว่า SCK เนี่ยเป็น0หรือไม่เพื่อที่จะ เช็คว่า ขอโทษนะครับ เพื่อเช็คว่า SCK เนี่ยเป็น0หรือไม่ ที่ state 10เนี่ยจะเป็นการเช็ค SCK ว่าเป็น0หรือไม่ เพื่อที่จะได้พร้อมรับค่า รหัสตัวต่อไปนะครับ ถ้า input ยังเหมือนเดิมก็จะวนที่ state 10เหมือนเดิมนะครับ ถ้า SCK เป็น0แล้วเนี่ย เราก็จะไปที่ state 10เนี่ย state 11นะครับ ที่ state 11เนี่ยก็จะเป็นการเช็ครหัส ตัวที่5นะครับ นี่ถ้า input ยังเหมือนเดิม ก็จะวนที่ state 11เหมือนเดิมนะครับ รหัสตัวที่5ของผมก็คือ1นะครับ โดยที่ ก่อนนี้ SK เป็น0แล้ว แล้วมาที่ state 11 พอ SK เป็น1เพื่อรับค่ารหัสตัวที่5มานะครับ ก็คือ1เพื่อที่จะไป state ต่อไปนะครับ โดยที่ถ้ารหัสผิด ก็คือ110นะครับ ก็จะวนกลับไปที่ state 0นะครับ เพื่อที่จะ รอรับค่าใหม่ ในรอบต่อไปที่ SK ขอโทษที่ CS เป็น0แล้วกลายเป็น1อีกรอบนะครับ มาที่ state 12จน state 12เนี่ยก็จะเป็นการเช็คอีกครั้งนะครับว่า SK เนี่ยเป็น0หรือไม่ เพื่อที่จะให้รอรับค่า ต่อไปนะครับ ถ้า input ยังเหมือนเดิมเนี่ยก็จะวนที่ state 12เหมือนเดิมนะครับ แล้วเมื่อ SK เป็น0เนี่ย ก็ จะไปที่ state 13นะครับ ที่ output ยังเป็น0เหมือนเดิมนะครับ ถ้า input ยังเหมือนเดิม ก็จะวนที่ state 13ต่อไปนะครับ ในตอน state 13กรณีนี้ SK เป็น0แล้วมาที่ state 13 SK เป็น1ก็จะรับ ก็จะเช็ครหัสตัวต่อไปนะครับ หน้าตัวต่อไปของผมก็คือ1นะครับ ก็เป็น111นะครับ และ ในกรณีที่ รหัสนะครับ ผิด จะวนกลับไปที่ state 0นะครับ โอเค เวลาถูก ก็จะไปที่ state 14นะครับ โดยที่ output ก็ยังเป็น0นะครับ state 14ถ้า input ยังเหมือนเดิมนะครับ จะวนที่ state 14นะครับ แล้ว ที่ state 14เมื่อ SK เป็น0นะครับ ก็จะไปที่ state 15นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อ input ยังเหมือนเดิมก็จะวนที่ state 15 นะครับ โดยที่ state 15 ก็จะเป็นการเช็ค รหัสตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งรหัสตัวสุดท้ายของผมก็คือ 0 นะครับ และเนื่องด้วยที่ว่า SCK ก่อนนี้เป็น 0 นะครับ พอมาที่ state 15 SCK เป็น 1 นะครับ จะรับค่าแล้วก็จะเช็ครหัสของตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ 0 และเมื่อรหัสผิดนะครับ จะส่งกลับไปที่ state 0นะเพื่อที่จะ เป็นการ reset การรับค่าใหม่นะครับ 1 1 1 เมื่อรหัสถูกนะครับ ก็จะไปที่ state 16โดยที่ state 16เนี่ย output จะเป็น 1เนื่องจากว่าเกิดการเช็ค ID ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะโจทย์ ไฟจะกระพริบต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีข้อมูลชุดใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็จะสร้าง state 17 ที่ output นั้นเป็น 0 เพื่อที่ว่า หลอด output เนี่ย จะกระพริบต่อไปเรื่อยๆนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเราเช็ครหัสหมดเลยนะครับ เราก็จะไม่สนSCK กับ MOSI นะครับ ซึ่งเพื่อที่ให้กระพริบต่อไปเรื่อยๆเนี่ย จะมี โอเค แล้วผมจะสร้างเส้น transition จาก state 16 เนี่ย ไปที่ state 17 นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่สน SCK กับ MOSI นะครับ เนื่องจากหลอดไฟต้องกระพริบต่อไปเรื่อยๆ ผมจะสร้างเส้น transition ขึ้นมาอีกเส้นนะครับ เพื่อที่ให้ไปกลับระหว่าง state 16 และ state 17 นะครับ เพื่อที่ให้หลอด LED เนี่ยกระพริบต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อ CS เนี่ย เป็นจาก 1 เป็น 0 นะครับ ผมจะไป ที่ state 18 นะครับ และเพื่อที่ให้ไฟยังกระพริบต่อไปเรื่อยๆครับ เราไปที่ state ต่อไปนะครับ ซึ่ง เพื่อให้กระพริบต่อไปเนี่ย เราต้องมี มันต้องมี state 18 และ 19 นะครับ เพื่อที่ให้ หลอด LED กระพริบต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการ รับข้อมูลเข้ามาใหม่นะครับ และเพื่อที่ให้ หลอดไฟเนี่ยกระพริบต่อไปเรื่อยๆ ผมก็จะสร้างเส้น transition ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้เนี่ย CS เนี่ยจะเป็น0นะครับ ซึ่งจะวน เรื่อยๆระหว่าง state 18 และ 19 นะครับ แล้วถ้าเกิด CS เป็น 1เนี่ย ก็หมายความว่า เราพร้อมที่จะรับค่าใหม่แล้วนะครับ ผมก็จะให้ไปที่ state 2นะครับ CS เนี่ยเป็น 1นะครับ ซึ่ง ที่เราให้มาที่ state 2เนี่ยเป็นเพราะว่า เมื่อ CS เป็น 1อ่ะเราพร้อมที่รับค่าใหม่นะครับ และอย่าง ที่เราไม่ไป state 0นะครับ นั่นคือว่ามันจะเกิดการทำงานซ้ำซ้อนนะครับ ซึ่งที่ state 18และ 19เนี่ย CS เนี่ยเป็น 0พร้อมที่จะให้ CS เป็น 1เพื่อที่จะรับค่าชุดใหม่นะครับ เราจึงให้ไปที่ state 2นะครับ โอเคแล้ว นะ ต่อไปนะครับ ผมจะสร้างเส้น transition ขึ้นมาในกรณีที่ CS เนี่ย เป็น0ในขณะที่เรายัง เช็ค รหัสอยู่นะครับ ถ้า CS เป็น0ในขณะที่เราเช็ค ID นะครับ ผมก็จะให้ไปที่ state 1นะครับ นั่นจะเรียกว่า เมื่อ CS เป็น0เนี่ย เพื่อที่จะรอเช็ค CS ให้เป็น1อีกรอบนะครับ เพื่อที่จะให้ พร้อมสำหรับการรับค่าใหม่ อีกครั้งนะครับ คือเป็น0 x x นะครับ โอเค